ทำไมบางคนพยายามหาเรื่องเที่ยวได้ตลอดเวลา การเดินทางเหมือนกับเป็นลมหายใจของเขา ว่างเมื่อไหร่ก็จัดกระเป๋าเดินทางหรือจับคันเบ็ดออกไปตกปลา เขาทำไปทำไม การเดินทางมีประโยชน์อะไร มักมีคำถามนี้เข้ามาเสมอ แต่ผมมีคำตอบในใจ ถามท่านผู้ฟังที่กำลังสงสัย แล้วเด็กทารกแรกเกิดใช้ประโยชน์อะไรได้ไหม เพราะหากเราเอาประโยชน์เป็นที่ตั้ง ทำทุกสิ่งที่เห็นต้องใช้ประโยชน์ให้ได้ การทดลองนี้ก็เท่ากับทารกแรกเกิดเหมือนกัน เพราะใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ แต่เรายังคงเลี้ยงดูด้วยความรัก ห่วงหาอาทรจนกระทั่งเติบโต การค้นพบอะไรใหม่ๆขึ้นมาอาจไม่เป็นประโยชน์ในวันนี้ แต่คุณเอาใจใส่ดูแลในสิ่งที่คุณทำเหมือนกับเด็กทารก วันหนึ่งองค์ความรู้นี้อาจเป็นประโยชน์กับใครสักคนที่ต้องการต่อยอดองค์ความรู้นี้ต่อไป
รีไหมวะ ไม่ไหวเหรอ มันมันติดหรือว่าอะไรอะเบาเบาเบาดับเหรอ เครื่องดับหรืออะไร
น็อตยึดคอไอ้น็อตยึดปลายท่อขา
อ๋อ เอาอะไรพันดีวะ
เนินทะลุโหด
ไหวไหมเนี่ยเนินเนี้ย
เฮียต้องไหวดิโอ้ไหวอยู่แล้วรถเฮียซิ่ง
อืม โอ้โห โคตรโหดเลยเนินนี้
น้ำมันอะไรเนี่ย น้ำมันอะไร อ๋อออกซีนเกียร์เฮ้ยซีนสเตอร์
โอ้ my god
มาหักเลย
แล้วชาลีมันจะขี้กลับอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่งั้นถ้าลงไปข้างล่างอ่ะเอาท่อส้วมปุ๊บมันจะหารถผูก
สปริงมันหลุด
มันไม่มีสปริงอยู่แล้วไง
หูแตก
หูมันคาด หูขาอยู่นะหูท่อนะ
เออ
เอาอันนั้น
ตัวท่อเลย
อันนั้นมัดได้
อืมเอาลวดลวดหิ้วท่อเลย
ลวด ดูอะไรเนี่ย
I'm gonna just drop a bunch of stupid shit, and we just take whatever the fuck we're gonna use. Mira, mami, está buena, niña, tú estás buena, tú pareces blanca, pareces morena, si te agarro, yo te agarro, te llevo pa' Mamita buena, mira tú estás buena, tú pareces blanca, pareces morena, si te agarro, yo te agarro, te llevo pa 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 carajo.
Please welcome Lang Nash.
Please welcome to my mash. Please welcome to my mash.
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านครับยินดีต้อนรับวันนี้มา ทัวริงนะครับมาทัวริงก็คือเป็นแห่งสุดท้ายที่ผมยังไม่เคยมานะครับก็คือเขาสวรรค์
เหรอ
นะครับอันนี้ก็ มาถึงเรียกว่า ข้ามลำห้วยนะครับ ถึงยัง อีกยาวไกลนะครับก็คงเพราะว่าไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ใดๆถ่ายมานะครับ แต่เมื่อกี้เห็นป้ายตามทางนั้นผมก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยกับชาวบ้านนะครับในเรื่องการ คัดค้านอ่างเก็บน้ำหนองตาดั้งนะครับแล้วก็ของภูรกรรม นะครับผมว่าธรรมชาติถ้าเห็นด้านหน้านะครับลองดูดีๆนะครับที่นี่สวยงามมาก ก็เรียกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เห็นอะไรบ้างวะ
อยู่บล็อกกันเหรอ อันนี้มา
เฮ้ยหมาที่นี่ไม่กลัวหนามว่ะ
อันนี้มาดูหมาน้ำนะครับ
กูไม่เห็นตลกเลย
ไอ้ปอน ถ่ายรูปพี่เปียกหน่อย
อันนี้สาวสวยท่านนี้นะครับไม่ไม่ต้องเล่นะครับมีผัวแล้วนะครับไม่ต้องมา <laughs> เออส่วนใหญ่หนองตาดั้งภูรกรรมนะครับก็ถ้าเมื่อย้อนไปประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับพื้นที่บริเวณแถวนี้ก็คือหนึ่ง ก็จะทำเหมืองแร่ดีบุก
มีเหตุผล
นะครับทองคำอำเภอสวนผึ้งมีค่อนข้างน้อยนะครับขอเรียกว่าเป็น หางแร่ นะครับก็เลยพวกบริษัทต่างๆที่ทำเหมืองแร่ดีบุกสมัยเก่าๆก็ยกเลิก กันไปนะครับ ป้าใช้เวลายาวนานนะครับในการฟื้นฟูนะครับ
พร้อมยัง
แต่ว่าหนองตาดั้งกับพุรกรรมเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ลึกเมื่อก่อนอำเภอสวนผึ้งนี่ก็เรียกว่าเป็นพื้นที่สีแดง พื้นที่สีแดงก็หมายถึงว่าเมื่อก่อน มีพวกโจรคอมมิวนิสต์
ไอ้ย่า
นะครับดั้งพุรกรรม พุ เมื่อก่อนก็ผมคาดเดานะถ้าเขาขึ้นชื่อคำว่าพุเนี่ย อาจจะมีเรียกว่าน้ำพุน้ำพุร้อน นะครับเพราะว่าเขตอำเภอสวนผึ้งเนี่ยก็เรียกว่าเป็น รอยแยกของแผ่นดินนะครับที่ไหนมีพุน้ำร้อนก็แสดงว่า มีรอยแยกของสายธารลาวา นะครับก็คือน้ำใต้ดินไปปะทะกับ ลาวาเข้าก็เลยเกิดเป็นพุน้ำร้อน ขึ้นมานะครับ
เล่าต่อไปดิ
เอาขึ้นไปทีเอาขึ้นไปที
ไปได้
รถเฮียเป็นไรเนี่ย ทำไมคอมันอย่างเงี้ย
ไม่ คอมันแปลกๆไหม
เออ
คอมันสั้นเหมือนลูกปืนมันแตกหรือเปล่าไม่รู้
ลูกปืนคอแตก
ปืนมันแตก
คึกคึกคึกอยู่เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวหาว่าไม่ไม่โปรโมทให้เพื่อนนะครับอันนี้ก็สนใจก็ ช่างเล็กเข่าไก่แจ้นะครับก็ทำมาใหม่นะครับสำหรับตะแกรงหลัง ดูกันซัดๆเด้ออันนี้นะครับ มันก็เป็นลายกัญชา นะครับตามกลุ่ม วันนี้มาทัวริงก็คือเป็นวันเที่ยวของเทศกาลตรุษจีน นะครับ
โอ้ยลูกลูกลูกปืนทีนะลูกปืนหน้าเฮียแตก
แตกใช่ไหม
เออ
เราจะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย โอเคนะครับอาจจะเห็นลูกไม่ถนัดนะครับ โอ้นี่ลูกใหญ่เหมือนกันแล้วเนาะ อันนี้ถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ามะเดื่อน้ำมะเดื่อน้ำมันมีสองพันนะครับก็คือพันเล็กกับพันใหญ่ แต่ที่เห็นลูกเนี่ยคิดว่าเป็นพันใหญ่ก็คือเรียกว่ามะเดื่ออุทุมพร นะครับ ส่วนพันกระท่อมเดี๋ยวผมยังไม่เห็นต้นกระทุ่มนะครับ มันมีต้นกระทุ่มกับต้นกระท่อมนะครับ อันนี้ก็คือแก๊งซ่าป่าแตกนะครับ ไปไหนก็อย่าได้หวังสัตว์ป่าอะไรนะครับเพราะว่า <laughs> ป่าแตก
เหรอ
อันนี้คือเขาเรียกว่าลำห้วยพุรกรรมนะครับผม เรียกว่าผมเห็นด้วยกับชาวบ้านนะครับเรื่องการคัดค้านสร้างอ่างนะครับบางที เหมือนกับการสร้างอ่างเก็บน้ำของกั้นแม่น้ำโขงนะครับปลาบางสายพันธุ์ ก็จะสูญพันธุ์นะครับก็คือว่าบางสายพันธุ์เนี่ย เขาจะต้องมาขึ้นผสมพันธุ์ในกับต้นน้ำ นะครับ ปล่อยธรรมชาติให้เขาเป็นไปตามวัฏจักร นะครับมนุษย์เรานี่แหละครับก็เรียกว่าเข้าไปแทรกแซงธรรมชาติจนกระทั่งว่า ธรรมชาติเสียหายนะครับเพราะว่ามันต้องคิดถึงผลกระทบต่อเนื่องกลับมาก็คือผลที่ได้รับก็คือถ้าเราสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ย เราก็ได้น้ำปริมาณมากในการอุปโภคบริโภคแต่ว่าผลที่เสียไป ก็คือความสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับก็คือพันไม้ป่าไม้สัตว์ป่า
เข้าใจไหมเนี่ย
นะครับก็เรียกว่า พามาสัมผัส นะครับ เพราะบางทีผมว่าการทำอ่างเก็บน้ำเนี่ย มันก็มีข้อดีและข้อเสียในตัวของมันเองนะครับ แต่ว่าควรปล่อยบางที่ควรปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติดีกว่านะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะพามาดู นะครับเพราะบางทีเราไม่เคยเจอหรอกครับต้นไม้หนึ่งคนโอบสองคนโอบสามคนโอบ มันค่อนข้างที่จะหายากนะครับอันนี้มวล อะไรใคร ช่วยบอกที ยาวเป็นคืบเลยเนี่ยเห็นไหม นะครับ มวลนี่ก็คืออ่าด้วงชนิดหนึ่ง ลูกอะไรครับเนี่ยใครรู้บอกหน่อย ต้นนี้ก็หนึ่งคนโอบ นะครับ เนี่ยต้นนี้ประมาณสามคนโอบนะ ลึกมากโอ้โหต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับก็คือบนยอดมันนี่ โดนฟ้าผ่าหักครึ่งไปนะครับ
โอ้ my god.
ทุกวันนี้ธรรมชาติ เรียกว่าเมืองไทยอะผมว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะถึงหรือเปล่านะครับกับอ่าเขาเรียกว่า ผู้พิทักษ์ป่าเขาเรียกว่าอัตราเรียกว่าหนึ่งคนต่อ สองหมื่น ไร่ ถ้าในความเป็นจริงแล้วคนหนึ่ง สองหมื่น ไร่เราไม่มีทางดูแลได้นะครับ เราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเราไม่ใช่ผู้บริโภคสูงสุดของธรรมชาตินะครับ เราต้องเรียนรู้อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็เข้าใจธรรมชาติและปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ เห็นกล้วยป่าไหมเอ่ย อันนี้คือกล้วยป่านะครับกล้วยป่า เม็ดเขากินได้นะครับแต่ว่าไอ้ไม่ใช่ เรียกว่าผลเขาก็กินได้แต่ว่าในเนื้อของกล้วยเนี่ยมันจะมีเมล็ดเยอะมาก เวลาทานมันจึงลำบากนะครับถ้าเรียกว่าเรา เกิดเหตุว่าไปหลงป่าเนี่ย เขาก็สามารถอ่าช่วย ในการประทังชีวิตเพื่อให้รอดออกจากป่าได้ก็คือกล้วย ไม่ว่าจะเป็นผลของมันหรือว่าลำต้นแกนของมันนะครับ แกนมันก็นำมาต้มแทนข้าวได้ แก้หิว นะครับถ้าเกิดเขาป่า โอ้ย
ไอ้ปอนไอ้ชาลีอยู่นู้นนะ
นายเห็นไอ้ชาลีเหรอ ใช่ชาลี
ก็เราขึ้นมาตรงเนี้ยเราขึ้นมาเนี้ย
ก็เรียกว่ามาถึงแล้วนะครับสำหรับอาเขาสวรรค์อำเภอสวนผึ้งนะครับ ก็เรียกว่าติดตะเข็บชายแดนประเทศพม่านะครับ อำเภอสวนผึ้งนี่เรียกว่าถ้าพูดจริงๆนะถ้าเรียกว่ามีด่านเปิด อย่างเป็นทางการนะครับ ผมยืนยันได้เลยว่า มีความเจริญกว่าจังหวัดกาญจนบุรีแน่นอนนะครับเพราะว่าที่นี่ มันใกล้กว่านะครับก็เรียกว่าถ้าเราข้ามเขตไปอ่ะ มันก็เป็นทวาย ทวายนี่ก็ติดทะเลของพม่าแล้วนะครับ โอเคนะครับฐานตชด วัด เหนื่อยเนี่ย
อยู่ไงเรือ
อยู่เออนั่นดิไม่ร้อนเหรอ
อะไรจอมอ่ะ
เออ
รู้อยู่ไอ้จอม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถ้าถามว่าทางโหดไหมนะครับผมว่าก็โหดพอสมควรนะครับแต่ว่า ถ้าเทียบก็คืออันดับสอง รองจากเขากระโจม นะครับก็นี่ก็เป็นแห่ง สุดท้ายของผมเหมือนกันนะครับในการพิชิตอำเภอสวนผึ้งนะครับก็เรียกว่า ทั่วแล้วโอเคครับเอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้าครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ รอบๆนะครับ อ่าเพื่อนๆลองดูนะครับว่ามันเหมือนอะไรนะครับ นะครับผมก็เลยเลยเรียกว่าเขาอิโมะนะครับ
เหี้ยนี่
อ่าชื่อญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเขาฮิเดโกะนะครับ
นามสกุลครับ
โมโตจัง นะครับ <laughs> รอบๆนะครับวันนี้คนเยอะนะครับวันนี้เป็นวันเที่ยวของเทศกาลตรุษจีนนะครับ สูงนะครับ สูงมากเลยล่ะ ถ้าเรียกว่าระดับผมก็ประเมินน่าจะประมาณพันเมตรได้อยู่นะครับ
แบบนี้คบกันยาว
โดน โดนครับโดน โดนดิครับ โอ้ ดาวเดิม เอามันนะ
ปล่อยแล้วทำใจ
หมอนี่
เฝ้าต่อไป
ไอ้
ไม่มีฝูงปลา
พ่ออะไร
หยดน้ำตา อยู่กับการไม่มีค่า ฉันนักเดินทางอยู่ข้างถนน
ปลารับแขกนะครับโอเค
มันสับสนวุ่นวาย หันไปมองทางไม่มีผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไป ยืนมองท้องน้ำไม่เป็นเช่นเคยฤดูนี้ไม่มีปลาเหมือนก่อนเหมือนก้าวขาดปลา อา ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนก้าวขาดเธอ อา หยุดทั้งหัวใจ
เฝ้าต่อไปไม่มีฝูงปลาอดกอบน้ำตา โอบกอดหัวใจกับความเศร้า ฉันนักเดินทางอยู่ข้างถนน มันสับสนวุ่นวาย หันไปมองท่าไม่มีผู้ใด เมื่อปลามาจากฉันไปยืนมองท้องน้ำไม่เป็นเช่นเคยฤดูนี้ไม่มีปลาเหมือนก่อน เหมือนก้าวขาดปลา อา ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนก้าวขาดเธอ อา ยืนมองท้องน้ำ ฤดูนี้ไม่มีปลาเหมือนก่อนเหมือนก้าวขาดปลา อา ยืนมองท้องฟ้า
ได้ลงก็ตอนมืดนั่นแหละ เฮ้ยนี่มันกินมืดอยู่แล้วอ่ะ
ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ อา
พอพอแล้วพอพอแล้ว เออเนี่ย ตะเกียบแน่ ไอ้หมอ หมอ แปลว่าเหยื่อนี้หม้อแน่เลยกูว่า โอ้โหไอ้เหี้ยตัวหนึ่งก็พอแล้ว
บ่อยครั้งที่ใจ
ชูชีอร่อยเลย
เหยื่อปลาหมอ
เออ
เปิดออกไป ไม่ลืมเรื่องราวจากเก่าย้อนมา
แต่ก่อนใช้แต่ก่อนในนี่ใช้ตั๊กแตนห่อ
เดินผ่านไป
ก้อนก้อน
ไม่เป็นเช่น เดิม
ทำไม